สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้ามาเด้อค่ะเด้อกินขนมจีนนำกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> เฮ็ดไว้ตั้งแต่ Bonjour mes amis français นะคะ Manger des pâtes des pâtes vermicelles thaïlandais มาพี่น้องมาพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดไว้แต่มื้อเว้นนี่ล่ะบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้องเอามาเฮ็ดยามมื้อแลงเนาะเฮ็ดให้ยั่วเบิ่งซื่อดอกเนี่ยว่ะลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นปลาพี่น้อง ครับ บ่ได้เห็นหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ยามคืนมันบ่ได้ อัน ทาลิปสติก <laughs> ผู้ให้ <laughs> กินให้เบิ่งพี่น้องเนาะ ชิมก่อนเด้อ ลองดูแซ่บๆ แซ่บแฮง เพียผัก ทั้งพี่ผักจ้ะ ผักอันไอตูฝรั่ง สะระแหน่ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆกันแซ่บๆกัน นี่แหละเมนูยามแลงของแซ่บ มืดเนี่ยก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ พอได้มีคลิปให้หมู่เบิ่ง <laughs> พอได้มีแนวรายงานหัวหน้า กินไปพี่น้องกินไป ยกโปรแคมก้อย เมนูยามเย็น แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ มืดเนี่ยจำเป็นเนาะค่ะเนาะ เอา โอ้โห หิววะพี่น้องหิววะ มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆกัน แซ่บอีหลี ยั่วๆเลย แซ่บแฮง ตัวน้ำคำก่อนเด้อ แซ่บบ่ มาพี่น้องจ้ะ แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ นะ บ่เฮ็ดคลิปยาวดอก 2-3 นาทีก็พอ <laughs> พอมีแนวให้หมู่ได้เบิ่ง แซ่บ มาพี่น้องมา เว้นนี่หมู่มากินข้าวนำก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้สะดวกพี่น้อง เมียงมันทางแซ่บ เอาพี่น้องจ๋า ส่ำนี้ละ กินต่อ เลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเด้อ กดไลค์กดซับสไครบ์ให้เนี่ย แซ่บๆกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ